หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมันเป็นต้น ได้ดูไรนับอันนี้มัน เอาออกไหม ไปทางนี้ตัดหนึ่ง เดี๋ยวไม้สีฝั่ง
เอามือออก ลุงมือออก
โอเค มาปูหรอก
เราจะบ้างมาวิ
งานปฏิบัติอะไรตัวโอ้มีขาบอกขาขาบอก
บ่เลี้ยงตั้งที่ตรงนั้น
บอกครับผมผมก็เดินทางครับผมยัง แต่ไปเกณฑ์งานก็ยังให้คุณซื้อเขาอยู่ดีครับ
ย่านมาได้
โอ้โหผมมันมีข้าวหัวห้วยนะ โอ้มันมีข้าวเป็นไหนเป็นฐานนะสูนะเอาไม่หรอเป็นต้นไม้เนี่ยครับผมโอ้ภาษายังคนเอา
หัวไว้ยังดึง
โอ้
ไปจะไปไปยังไปจอบมาสิ
ไม่ได้แล้วมันมีข้าวอาจารย์ตำรวจบอกที่ว่า ผมสร้างมาตามเด็ก
แม่มันแค่ทางมัน
แม่ครับตัวแม่ก็ซื้อมาตามเด็กซื้อที่เจ้าของชุดตรวจของตามาตาม ที่เราบวชงานบวชจำนุ่มอยู่ในศูนย์อาจารย์ของเรา เขาไงนะ
บ้านบ้านเราอยู่อำเภอจังหวัดน้อง
พูดอะไรที่หลัง
เออเนาะ
ไม่บอกเขาบอกสิ
ย้อนไปทั้งคุณมั้ง
ครับครับ
ให้เดิน
คือบอกว่าคุณนายบัวไปคน เขาปีเลยที่เราแห่ไปสื่อสารไงมาเด็กไปผู้บวชเอาสารมันนั่นเองเมียไปขึ้นอย่างมาเด้ไปเบิ่งหรือก็ตัวใหญ่น่ะ กองยกอยู่บนนั้นเลยรอรอรอมันมา ตามแม่ดูเดือด
มันเดี๋ยวเบา
มันตีเลยจับฟ้าได้เลยตามแม่ นี่เขาว่าโมจานตามจานมูตามมู
เดี๋ยวจะไปเจอมัน
เออเนี่ยดู โอ้ขนาดคนคนหมอจะมาใช่ไหมไม่ได้หรอ
บอกคือกันด้วยเนาะขนาดคนที่ไม่
เอ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube สุภูสุคนนะครับผมวันนี้สร้างโดงกับซิมาเทสตู้ลำโพงนะครับผมผีกระแทกหลังสิบห้านิ้วนะครับผม ไอ้รุ่นน้อยนะครับผมตัวนี้ขนาด เจ็ดสิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบห้า หกสิบ เจ็ดสิบห้า ห้าสิบ นะครับผม ก็สิประมาณนี้นะครับผม เบื้องข้างหลังครับ สวยงามครับผมใบน้อยๆนะครับผม ตรงนี้เลยนะครับ ผมสีเทในฟังนะครับผมชุดเครื่องปรุงกันสิประมาณนั้นนะครับเนาะนี่ นี่ครับทีเด็ดครับเสียงกลาง ก็ลองฟังเบิ้งนะครับผมมันก็ใส่ดอกขั้นนี้นะครับผม มรกต
พร้อมแล้วยา เย้ โจใส่เสียงพินเสียงแค้นเสียงล่ำกันละกันครับในช่วงนี้ สำหรับสำหรับผู้สาวหน้ารถแห่เด้อ ยอดไม่เท้ายอด
เครื่องปรุงกสิบ้านนี่นะครับผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับผมสนใจติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์นะครับผมสร้างโด่งนะครับ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ